เพจดังเฉลย ที่แท้เพราะสาเหตุนี้ คู่รักยุค เก้าสิบ ถึงยังไม่ประกาศข่าวการหย่า ข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเผยสาเหตุที่คู่รักดารายุค เก้าสิบ ไม่ออกมาประกาศข่าวหย่าร้างอย่างเป็นทางการ ระบุว่าตอนนี้เพื่อนๆในวงการรู้กันหมดแล้วว่าสองคนนี้ว่าหย่ากัน ลูกคนโตคุยให้ลูกๆคนอื่นรู้ แต่ลูกคนเล็กอยู่เมืองนอกและยังไม่รู้ ส่วนพี่ๆรู้กันหมดแล้ว คงจะต้องเว้นระยะไปอีกสักพัก ส่วนสภาพจิตใจของภรรยานักร้องยุค เก้าสิบ ก็คือเสียใจ แต่ว่าก็รับได้ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้แล้วกันจ้า